ความคืบหน้าการตรวจสอบระบบเครื่องเสียงที่ทำเนียบรัฐบาลกันบ้างนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ระบุว่าขณะนี้พบข้อมูลเพิ่มเติมแล้วโดยสัปดาห์หน้านะคะนายกรัฐมนตรีก็จะประชุมหน่วยงานต่างๆที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อมอบนโยบายครั้งแรกค่ะ หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงการแบ่งงานให้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีว่านายกรัฐมนตรีจะมอบหมายงานตามความชำนาญในส่วนของนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติมีความชำนาญด้านข่าวกรองและความมั่นคงก็จะดูแลงานด้านนี้ส่วนการดูแลสื่อเป็นหน้าที่ของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วอาจจะได้เข้ามากำกับดูแลแต่ต้องรอความชัดเจนในสัปดาห์หน้าโดยวันที่ 17 กันยายนนี้นายกรัฐมนตรีได้เรียกประชุมหัวหน้าส่วนราชการที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นครั้งแรกเพื่อชี้แจงนโยบายและมอบหมายงานและเชื่อว่าทุกส่วนจะขับเคลื่อนงานเต็มที่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ส่วนกรณีการตรวจสอบทุจริตระบบเครื่องเสียงในห้องประชุมคณะรัฐมนตรีหม่อมหลวงปนัดดากล่าวว่าขณะนี้คณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐได้เข้ามาตรวจสอบและพบข้อมูลเพิ่มเติมแล้วซึ่งตนเองไม่ต้องการให้ส่วนราชการขัดแย้งกันเองทั้งนี้ยังไม่ได้รับหนังสือจากปปช.เรื่องตรวจสอบการจัดซื้อจัดจ้างแต่อย่างใด ส่วนความคืบหน้าตรวจสอบคุณภาพข้าวผลน่าจะออกมาไม่เกินปลายเดือนกันยายนนี้ซึ่งมีทั้งข้าวคุณภาพและไม่มีคุณภาพในส่วนของข้าวที่ไม่มีคุณภาพสามารถนำมาปรับปรุงมาตรฐานโดยอาจนำมาทำเป็นอาหารกระป๋องหรืออาหารสัตว์สำหรับข้าวที่มีคุณภาพจริงๆจากการสุ่มสำรวจในขณะนี้อยู่ที่ประมาณ20%ค่ะ